ครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้นะครับแทนไทยก็อยู่ที่คอร์สนี้เลยนะครับ TikTok Shop Day 2 นะครับ วันนี้นะครับเรามาดูบรรยากาศการเรียนการสอนการเวิร์กช็อปการอัดคลิปนะครับของนักเรียนเรากันเลยนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ลาดกระบังค่ะ
ลาดกระบังนะครับ เรียนคอร์ส TikTok ครั้งนี้ครั้งแรกไหมครับ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองเนาะแล้ววันนี้ประทับใจอะไรในตัวโค้ชบ้างครับ
โอ้โค้ชนี่สอนหลายอย่างมากเลยคือรู้เจาะเขาเรียกนะเจาะลึกเข้าไปนี่คือรู้เรื่องเลยว่าแบบว่าจากที่เราไม่รู้อย่างเงี้ยเราก็ได้รู้เพิ่ม
ครับเอ๊ะมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วหรือว่ามาทำธุรกิจที่ดีเน็ตเวิร์กเลยครับ
ค่ะ ทำที่ดีเน็ตเวิร์กเลยค่ะ
ทำที่ดีเน็ตเวิร์กเลยนะครับ
ทำกับคุณแม่
อ๋อทำกับเป็นครอบครัวนะครับ เพราะว่าที่ดีเน็ตเวิร์กเนาะสามารถทำงานนะครับ หรือว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นมรดกตกทอดได้นะครับ ประทับใจในส่วนไหนของหลักสูตรนี้บ้างครับ
หลักสูตรนี้เหรอคะโค้ชเขาสอนดีมากคือเราอ่ะชอบคือเราอ่ะเขาเรียกว่าไงเรารู้แค่พื้นฐานเราไม่รู้แบบเจาะลึก แล้วพอเราเรียนไปเรื่อยเราก็แบบเรารู้สึกโอเคอะค่ะถ้าใครสนใจที่จะเรียน TikTok นะคะมาเรียนที่ DNW Platform ได้เลยค่ะเขาเรียนฟรีนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ